นี้อ่ะ ฉันก็แค่ไปเลี้ยงเด็กก็แค่นั้นแหละ เลี้ยงเสร็จแล้วก็ได้เงินมา เสร็จแล้วก็กลับบ้าน แต่ว่าฉันนะก็เลี้ยงเด็กไม่เป็นหรอก ไม่เป็นไรหรอก ถ้าพ่อมันไป เราก็สามารถใช้มาทำนู่นทำนี่ได้ ขออนุญาตเข้าบ้านนะคะ เออ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่า จัสมิน คุณคือ อ๋อ ฉันเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่คุณโทรมาค่ะ อ๋อครับ งั้นผมให้คุณเลี้ยงลูกผมทุกๆวัน เงินเดือนอะไม่เป็น ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เงินเดือนผมออกให้แน่ ขอให้คุณเลี้ยงลูกผมดีก็แล้วกัน อ๋อ อยู่แล้วค่ะ ฉันเลี้ยงเป็นอยู่แล้วครับ งั้นเดี๋ยวผมไปทำงานแล้ว ค่ะ นี่แก ไป ไปทำงานบ้านสิ แกไปทำงานบ้านเดี๋ยวนี้นะ แต่พี่คะ พี่เป็นพี่เลี้ยงหนูนะ อ้าว แล้วไงอ่ะ เธอควรเคารพฉันนะ ฉันเป็นผู้ใหญ่นะ ไม่ใช่ว่าฉันจะไปเคารพเธอ เออ ก็ได้ค่ะ ทำไมกันนะ อ้าว ไปสิ ไปทำเลย อะไรกันเนี่ย ไปก็ได้วะ ทำงานบ้าน หน่อยแน่ ดูนะ ถ้าฉันทนไม่ไหวจริงๆ ฉันจะโทรหาพ่อฉันเลย และฉันจะอัดคลิปให้หมด มาแล้วค่ะ นี่มากวาดที่ฉันนี่ด้วย ดูสิ ขยะ ขี้ฝุ่น เยอะไปหมด โอเคค่ะ หืม น่าหมั่นไส้พี่เลี้ยงคนนี้จริง เฮ้ย กวาดบ้านเสร็จแล้ว พี่คะ นี่นี่นี่ อย่าไปนั่งบนโซฟานะ มันนั่งข้างล่างนี่ แต่หนูไม่ได้เป็นคนรับใช้นะคะ มานี่ นั่ง แบบนั้นแหละ เดี๋ยวฉันน่ะ จะไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะ นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าฉันใช้อะไรแกก็ต้องทำ ฉันไปอาบน้ำแล้ว ไปอาบน้ำดีกว่า เฮ้ย หน่อย นี่แหละคือพี่เลี้ยง ฉันนี่แหละพี่เลี้ยงที่ทำให้เด็กทุกคนกลัว หน่อย คิดจะมาสู้กับฉันนั่นเหรอ มิลินได้ตั้งกล้องวงจรไว้ให้พ่อเธอดูเพื่อเป็นหลักฐาน เสร็จแล้วไปหาอีนั่นดีกว่า เฮ้ย นี่ฉันอาบน้ำเสร็จแล้วไปทำกับข้าวให้ฉันสิ ได้ค่ะ เอ๊ะ นั่นกล้องอะไรน่ะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง อุ๊ย เกียบไปแล้ว พี่เลี้ยงเกียบรู้ โอ้ย ไปดีกว่า เฮ้ย ลืมไปว่าทำกับข้าวไม่เป็น พี่เลี้ยง หนูทำกับข้าวไม่เป็น หัดไปสิ ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่นิดเดียว เฮ้ย มันก็กินได้แหละ พี่เลี้ยง หนูทำเสร็จแล้ว เออเออ ไหนเดี๋ยวฉันลองซิม ชิมดูสิ อี ทำไมมันไหม้ขนาดนี้เนี่ยฮะ เฮ้ย หืม ไหน กล้าทำกับลูกฉันแบบนี้ ฉันรู้หมดนะ ลูกฉัน ได้โทรบอกฉันแล้ว แล้วให้ไปดูกล้องวงจร นี่ เออ อะไรเหรอคะ คุณทำกับลูกผมได้แบบนี้ได้ยังไง ฮะ เออ ดิฉันขอโทษค่ะ ออกจากบ้านผมไปดูนี้ไป ก็ได้ค่ะ อ่ะทุกคนละคร ละครเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เออ ก็ไม่รู้ว่ายาวไหม ขอโทษนะคะ วันนี้ก็ทำคลิปเพียงแค่นี้ โอเค